สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ หัวมัน พัน81นะครับ81ขนตางอนนะครับ อายุ 3 เดือน 2 สัปดาห์นะครับ3 เดือน 2 สัปดาห์นะครับปลูกเดือนพฤษภานะครับ ปีนี้ปลูกหลานะครับปลูกสาแน่เพราะว่าฝนฟ้าบ่ได้ตกตามฤดูกาลนะครับ ปกติก็ปลูกกันอยู่ช่วงเดือนมีนานะครับ พี่น้อง ปีนี้นี่ปลูกหลาเลยนะครับ จนหลังสงกรานต์จนผ่านสงกรานต์เดือนเมษามาแล้วนะครับ มาปลูกปลายเดือนพฤษภานะครับ ฝนเริ่มตกลงมาแน่นะครับ ก็เริ่มได้ปลูกนะครับลำมันก็ปลูก ยากยากครับตายนะครับ ปลูกไปแล้วก็ตาย จังว่า ปีนี้ซ่อมแซมได้ซื้อลำมันมาซ่อมนี่มัดหนึ่งก็20ลำนี่ก็120 130นะครับ พี่น้อง จังว่า เฮ็ดยากคักนะครับแต่ว่าก็เลยได้พาพี่น้องเขามาชมเบิงหัวมันนะครับ อายุ 3 เดือน 2 สัปดาห์นะครับ ผมไล่เบิงแล้วก็บ่น่าจะผิดพลาดนะครับ เพราะว่าได้ฉีดฮอร์โมนนะครับ ระเบิดหัวมัน นะครับพอใหญ่สำลีกับ 0060 กับเพียวนะครับ ผสมใส่กันนะครับ เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ อัน 0060 นี่นะครับ ใส่ช้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็พอใหญ่สำลีฝาหนึ่งแล้วก็เพียวฝาหนึ่งนะครับ ก็เลยได้ฉีดไปแล้วนะครับ เทียหนึ่ง จังว่ามือนี้นะครับ ก็เลยได้พามา เบิ่งหัวมันนะครับ หลังจากฉีดไปแล้วเทียหนึ่งนะครับ อายุ3 เดือน 2 สัปดาห์ ว่ามันสิเป็นจังไดนะครับสิหัวใหญ่บอนะครับ พอดีผมกะเขามาสำรวจผ้า พี่น้องเขามาเบิงหัวมันนะครับ ฉีด ไปแล้ว เทียหนึ่งนะครับ ว่า 3 เดือน 2 สัปดาห์นี่สิมีหัวบอนะครับพัน81ขนตางอนนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ พี่น้องก็ถือว่าเป็นไปตามคาดอยู่ครับ พี่น้อง ผมใส่ฉีดไปเทียหนึงแล้วนะครับ จังว่าก็เลยพาพี่น้องเขามาชมเบิงเขามาเลาะ แล้วก็มาเบิงหัวมันนี่แหละนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ปีนี้ก็ปลูกยากนะครับ ปลูกยากปลูกซ่าคักนะครับก็เป็นไปตามคาดอยู่ครับ หัวมันนะครับ อ่านใส่ว่าผสมไป 2-3 อย่างนะครับ เป็นโตกระตุ้นเฮ็ดให้เพิ่นลงหัวได้เร็วนะครับ ก็เลย มีโอกาสได้ เข้ามานะครับขวดหัวมันให้พี่น้องเบิ่งอายุ 3 เดือนกว่าก็สิอยู่ประมาณนี้พี่น้อง ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ พี่น้อง เหลือแต่เฮาบำรุงนะครับบำรุงไปเรื่อยๆก่อนนะครับ จนจะถึงอายุ 6 เดือนเฮาจังปล่อยนะครับ พี่น้อง ตัวนี้ก็สิฉีดไปเท่าก่อนได้อายุประมาณ 5 เดือนเท่าก่อนผมจังสิ มาเลาะหักนะครับหักลำมันนี่ออกนะครับให้มันเหลืออยู่2นะครับเหลืออยู่2ลำนะครับคัด ลำที่สมบูรณ์ที่สุดออก คัดลำมันที่สมบูรณ์ที่สุดไว้นะครับล่ะตัวใดที่ บ่งามหรือว่ามันเกินความจำเป็นแล้วนะครับกระเจ้าออกนะครับ พี่น้อง ตัวใดที่เฮาคัดไว้นะครับ เอาจงไว้จัก2ลำนะครับบังคับให้เพิ่นลงหัวนะครับบ่ต้องให้เพิ่น แย่งกินปุ๋ยนะครับ แล้วนะครับช่วงนี้เอาออกบ่ทันได้เป็นหยังก็ให้เพิ่นคุ้มร่องไปซะก่อนนะครับอายุยังบ่ทันได้หลายแห้งนะครับ เพราะว่าทำให้น้องหักออกในช่วงนี้นะครับหญ้าเพิ่นสิเกิดนะครับเพราะว่าฝนตกนะครับฝนตกดูนะครับช่วงนี้เพิ่นสิเฮ็ดให้แดดส่องถึงแล้วก็ เฮ็ดให้หญ้าเกิดนะครับช่วงนี้ถือว่าคุ้มร่องได้แล้วนะครับ ก็บ่ได้ฉีดหยังอีกแล้วนะครับ นี่แหละครับก็ โอกาสดีก็เลยได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับหัวมันอายุ3เดือนกว่านะครับ ถือว่าเป็นไปตามคาดอยู่ครับพี่น้องถือว่างามอยู่นะครับ หัวมันพัน81นะครับขนตางอนนะครับอายุ3เดือน2สัปดาห์นะครับฉีดฮอร์โมนไป1ครั้ง แล้วก็ ใส่ตามที่ผมบอกเว้าไปนั่นแหละครับ ครับผมคลิปนี้กับผมไม่ยังหลายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ